ได้อันเดียวนะครับได้ดอกนะครับ ก็ มัดปากถุงไว้เหมือนเดิม ก็
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาขยายไม้เพาะเมล็ดนะครับ ก็ จะเป็นอันนี้ที่ผมเพาะไว้นะครับก็จะเป็นไม้ เมล็ด เป็นเมล็ดของผมเองนะครับอันนี้ของปีที่แล้วได้อันเดียวนะครับได้ดอก ได้ดอกเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฮบริดนะฮะ ไฮบริดนะครับ นี่นะฮะไฮบริดวันนี้ก็จะเขา เพาะตั้งแต่ วันที่14นะครับ เดือน11ปีที่แล้วนะฮะก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ7เดือนแล้วฮะเดี๋ยวจะมาขยายนะครับ เดี๋ยวจะมาขยายกันนะฮะ ว่าต้องขยายยังไงนะครับ ก็ทำเหมือนเพาะเมล็ดนะครับผมก็จะเอาใส่ถุงใส่น้ำไว้เหมือนเดิมนะครับก็คือตอนนี้เขาผมมองว่าเขายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ นะฮะ ก็จะนะครับใส่ขุยมะพร้าวเข้าไปนะฮะ อันนี้เป็น โฟมนะครับ เป็นกล่องโฟมที่เจาะรูแล้วนะฮะอันนี้เจาะรูแล้วนะฮะ ก็ ใส่อันนี้เข้าไปครับ เป็น มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับเสร็จแล้วก็ ใส่ ดินปลูกเข้าไปนะครับสูตรดินปลูกผมไม่อยู่ในคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะผมทำคลิปไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ใครสนใจก็แวะเข้าไปชมได้ครับเป็นสูตรดิน ง่ายๆครับสูตรดินปลูกง่ายๆครับ อันนี้คือผมจะใช้ดินปลูกนะครับไม่ได้ใช้ พิสมอสนะครับ ไม่ใช้พิสมอส เป็นดินปลูกล้วนๆนะครับ ก็จะกด ให้แน่นๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะขยายพื้นที่ให้เขานะครับเนื่องจาก ในกล่องเนี้ยมันจะแคบแล้วนะฮะเขาจะเบียดกันแล้วเดี๋ยวจะขยายพื้นที่ให้เขา ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะฮะ เอาดินปลูกประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ปุ๋ย ละลายช้านะครับ ประมาณนี้แล้วก็ ออสโมโคสนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็คนให้เข้ากันหน่อย ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะฮะ อันนี้ก็จะทำเหมือนกันนะครับ แช่น้ำเหมือนตอน เพาะเมล็ดเลยครับ ให้เขาซับน้ำก่อนนะฮะ กล่องคุกกระถางอันนึงครับใส่กับอันนี้อันนึงนะครับ ที่ปลูกไว้ อันนี้เขาก็ดูดน้ำขึ้นมาแล้วเดี๋ยวให้เขาชุ่มน้ำสักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช้อนตักนะครับช้อนแกงนะฮะ ก็จะใส่ปุ๋ยละลายช้าหน่อย เราจะคนๆให้เข้ากันหน่อย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพักไว้นะครับเดี๋ยวอันนี้ให้เขาชุ่มน้ำก่อนนะฮะชุ่มน้ำมากกว่านี้ก่อนสักพักนะครับ เดี๋ยวเราก็มาย้ายกันเดี๋ยวรอสักพักนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้น่าจะได้ละ ได้สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามา ขยายพื้นที่ให้เข้ากันนะครับ พื้นที่กระถางให้เข้ากันนะฮะ ผมก็จะเอา อันเนี้ยไปแช่ไว้เหมือนเดิมนะครับ อันที่สองนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นถุงใส่น้ำนะครับ ก็จะเอามาวางนะครับ เหมือนเพาะเมล็ดนะครับ คล้ายๆกันเพาะเมล็ด นะครับ ก็จะ อันนี้มาใส่ถุง ไว้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็จะเอาอันนี้นะครับ เมล็ด ไม้เมล็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น LB Hybrid นะครับ Hybrid สีเขียวมากครับ ไม่รู้จะมีด่างหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ผมก็จะใช้ ฟอเซปนะครับ ตู้ สักครู่นะฮะ นี่ผมก็จะใช้โฟเซปนะครับหยิบเขามาวางนะฮะ เอาเป็นกลุ่มเลยครับ เอามาเป็นกลุ่มเลย แล้วก็วางลง เอามาทั้งดินเลยครับ แล้วก็วางลง เดี๋ยวขยับไปหน่อยนึงนะ นี่นะฮะ เราจะวางลง ถุงลงล่างก่อนนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็น พิษมอสนะครับ ที่ผมเอามาปลูก โปรเซส คีบนะครับ ตักขึ้นมาครับ เป็นกลุ่มแล้วก็วาง ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็วางลง นี่ฮะ แล้วก็วางลง ใช้โฟเซตช้อนเอาเลยนะครับ ก็วางลง วางดินเก่าเขาเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็ ไปหากินของเขาเองนะฮะ นี่นะครับเราก็วางลง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แค่ขยายพื้นที่ให้เขานะฮะ นะฮะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับวาง ทั้งดินเขาเลยฮะ ดินเก่าเขา วางลง เขาก็จะมีพื้นที่หากินด้วยครับอีกอย่างมันเป็น ดินปลูกครับไม่ใช่พิษมอส อาหาร ที่เขาดินเก่าเขาก็น่าจะเหลือน้อยหรือไม่ก็หมดแล้วนะฮะ แล้วก็จะช้อนลง ประมาณนี้นะครับ ก็จะวางไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมด นี่นะฮะ วางไปฮะ จะประมาณนี้ ไหนรากลอยเราก็ จะกดลงนะครับ จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยรากเขาลอยอยู่เราก็จะ <coughs> รากเขาลอยอยู่เราก็จะกดลงนะครับ นอนอยู่ ก็จะประมาณนี้ เขาจะโตได้เร็วกว่านะครับ เนื่องจากเขามีพื้นที่หากินนะครับเป็นอาหาร ของเขา เยอะมากครับเยอะมาก ก็จะประมาณนี้ ขยายพื้นที่ให้เขานะครับ มีรากลอยอยู่นะ <coughs> โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ อันไหนที่ยังไม่หมดเราก็เอาไป วางเสียบไว้นะครับ เดี๋ยว รากเขาก็จะออกหากินไปเรื่อยเองครับ โอเค เสร็จแล้วหนึ่งอันครับ นะฮะ เสร็จแล้วก็ มัดปากถุงไว้เหมือนเดิมครับ เหมือนที่ อะไรนะ เขายังไม่ชินกับอากาศ นะ ใช้เชือกฟางนะครับมัด นี่เสร็จแล้วครับหนึ่งอันนะฮะ นี้เราก็เอาไปตั้งไว้ที่ร่มที่เดิมของเรานะครับ ที่เราอันนั้น นี้เราก็จะขยายพื้นที่เขาแล้วจากที่เป็นกระถางเล็กๆแบบนี้นะครับ ที่เราเพาะเราก็จะมาขยายอย่างนี้เขาก็จะทำให้เขาโตเร็วขึ้นนะฮะ ก็ทำให้เขาโตเร็วมีอาหารมีอะไรขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ